สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะจะเป็นวิดีโอที่ต่อจากวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ทับทิมแนะนำผู้ให้บริการ Print on Demand เจ้าหนึ่งไปนะคะนั่นก็คือ Printify นั่นเอง ก็สอนไปแล้วนะคะวิดีโอก่อนหน้านี้ว่า set up ยังไงตั้งค่าสินค้ายังไงอะไรยังไงนะคะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะก็จะมาต่อกับวิดีโอก่อนหน้านี้ค่ะก็คือว่าถ้าเกิดมีออเดอร์แล้วเนี่ยเราจะสั่งออเดอร์จาก Printify ยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ ในหน้า Shopify Admin นะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Printify เนาะอันนี้เป็นหน้าสินค้านะคะ ถ้าใครจำได้วิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยพิมออกแบบสินค้าไปอันนึง ตัวนี้นะคะ Lady Unisex ตรงนี้นะคะ ซึ่งผู้ให้บริการก็คือ My Locker นั่นเอง แต่ทัพทิมรู้สึกว่ามันแพงไปค่ะทุกคนทัพทิมก็เลยเปลี่ยนนะคะ มาใช้อีกเจ้าหนึ่งคือ Swift POD นะคะ ก็เดี๋ยวทัพทิมจะสั่งสินค้าจากเจ้านี้แทนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นทัพทิมแนะนำก่อนเลยนะคะว่าใครที่อยากจะสั่งสินค้าเป็น sample ก็สามารถทำได้นะคะ ตรงนี้คลิก get sample เลยก็คือสั่งสินค้าตัวอย่างมาเพื่อให้จะมาดูว่าเอ๊ะสินค้ามีคุณภาพหรือเปล่า สั่งแล้วมีกระบวนการยังไงนะคะ นั่นแหละสามารถทำได้นะคะ ก็คือคลิกตรงนี้เนาะแล้วก็มาเลือกว่าเราอยากจะได้สินค้าอะไรนะคะ อย่างเช่น Lady Mark ตรงนี้ที่ทีมทำก็คือต้นทุนอยู่ที่ 7.09 ก็คือเราซื้อได้ในราคาทุนเลยนะคะ อย่างเงี้ย แล้วก็สั่งเสื้อใช่ไหมก็เลือกไซส์ไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจากนั้นก็ continue with shipping ก็คือใส่ที่อยู่ของเราลงไป แต่ว่ามันมีค่าส่งเนาะ อันนี้เป็นค่าราคาสินค้าเฉยๆ 8.14 แต่ว่ามันมีค่าส่ง เดี๋ยวทีมต้องดูอีกทีว่าค่าส่งเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสั่งซื้อสินค้าตัวนี้แหละนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยทัพทีมจะไปที่ product ก่อนนะคะ มาที่สินค้าตัวนี้ที่ทัพทีมจะทำการสั่งซื้อนะคะ ก็คือทัพทีมจะมาปรับราคาค่ะ ตรงนี้ทัพทีมตั้งค่าไว้ราคาอยู่ที่ตัวละ 22 เนาะทัพทีมก็ตั้งเป็นตัวละ 1 ละกันแล้วก็เซฟนะคะ จริงๆจะตั้งเป็น0เลยก็ได้นะ แต่ทัพทีมก็ 1 ละกันมาดูที่สินค้านะคะ ตอนนี้ทัพทีมปรับราคาแค่ไซส์ S นะคะ เป็น 1 US ดอลลาร์ค่ะ ก็ประมาณนี้ทัพทีมก็จัดการ add to cart นะคะ เพราะว่าจะสั่งไซส์ S เนาะ ก็ไม่มีอะไร check out ไป ตรงนี้ก็จัดการกรอก contact information นะคะ ใส่ที่อยู่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชิปปิ้งตรงนี้นะคะสำคัญมากเลยถ้าใครที่ทดลองสั่งซื้อของตัวเองแล้วนะคะ แล้วมันซื้อไม่ได้เนี่ย อย่าลืมไปตั้งค่าชิปปิ้งก่อนนะคะทับทิมทำไว้แล้วในท้ายวิดีโอของก่อนหน้านี้เนาะอย่าลืมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ continue to payment เพื่อที่จะจ่ายเงินเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทับทิมจ่ายเงินเรียบร้อยเนาะมันก็จะขึ้น thank you page เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดู Shopify กันค่ะ พอเรามีออเดอร์จาก Printify เข้ามานะคะ ให้ทุกคนก็มาที่แอปพลิเคชัน Printify เหมือนเดิมนะคะ แล้วไปที่ Orders ค่ะ จะเห็นว่าเรามี Orders อยู่ตรงนี้เห็นไหม ขึ้นมาละ แต่ที่สำคัญคือมีตัวแดงๆแบบนี้ก็คือว่าเรายังไม่ได้ add payment method นะคะ ให้เราไป add payment method ก่อน ก็อย่างที่วิดีโอก่อนหน้านี้ที่ทิมบอกเนาะให้เลือกเป็น add balance from PayPal ก็ได้นะคะ ก็คืออย่างที่ทิมบอกเมื่อกี้นะคะ ต้นทุนของราคาเสื้อมันประมาณ 8 กว่าๆเนาะ แล้วก็ทับทิมมาเปิดดูตรงนี้นะคะ ในร้านของเขาเขาบอกว่า international เนี่ยส่ง คือทับทิมจะให้ส่งมาไทยเนาะ international เนี่ยประมาณ 9.6 ค่าส่งนะคะ อยู่ที่ 9.6 รวมๆกันแล้วทิมก็จะประมาณ 17 กว่า 18 อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ทิมก็จะใส่ประมาณ 18 นะคะ แล้วก็คลิก transfer นะคะ มันก็จะขึ้นหน้า PayPal ให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะจ่ายเงินให้กับ Printify เนาะ เราก็แค่คลิกดำเนินการต่อนะคะ ในส่วนของ payment ใน Printify นะคะ เราก็จะมี balance อยู่ 18 นะคะ ก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ยเอาเงินไปไว้ในกระเป๋าตังของ Printify ก็คือเป็นเงินตรงกลางนะคะ เวลาเรามีออเดอร์เราก็จะใช้เงินตรงเนี้ยในการสั่งซื้อสินค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้ที่เอาไปไว้กองกลางตรงนี้ก็คือเราสามารถถอนออกมาได้นะคะ ถ้าใครเน้นสะดวกเนาะก็ใส่ยอดเงินไปเลยเยอะๆเลยแบบ100 US ดอลลาร์เอาไว้ตอนกลางเลยก็ได้ หรือใครที่อยากจะใส่ทีละออเดอร์ก็ได้ มีออเดอร์ทีนึงก็ใส่ balance ลงไปทีนึง ใส่เงินลงไปทีนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เทปทิมก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้เราไปที่ orders นะคะ แล้วก็มาดู orders ของเรากัน ขอดูหน่อย ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดนะคะ ก็คือว่าเห็นไหม billing ก็คือค่าสินค้า 8.14 ค่าส่งจะอยู่ที่ 9.6 นะคะ total ทั้งหมดจะอยู่ที่ 17.74 เมื่อกี้ทีมเติมมา 18 ถูกไหมมันเหมือนเป็นการเติมเงิน ก็ประมาณนี้เนาะ กลับมาดูหน้าแรกตรงนี้นะคะ ก็คือ status ตรงนี้มันอยู่ที่ on hold นะคะ เราต้องมากด submit order confirm อีกทีนึงว่าเราจะสั่งเสื้อตัวนี้นะคะแล้วก็ submit order ไปเลย แค่นี้เรียบร้อยมันก็จะ on hold ขึ้นมาสีส้มๆแบบนี้นะคะ sending to production เรียบร้อยค่ะ ก็ตอนนี้เราก็เหลือแค่รอเนาะ เราก็รอนะคะ ตอนนี้ status อยู่ที่ in production ก็อยู่ในกระบวนการผลิตเนาะ ขอไปเช็คยอดเงินอีกทีหนึ่งนะคะ ทับทิมกลับมาเช็คยอดเงินนะคะ เห็นไหม ยอดเงินเมื่อกี้ 18 หายไปละ เหลือ 0.26 นะคะ ก็แสดงว่าตัดเงินทับทิมไปเรียบร้อยเนาะ โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการสั่งสินค้าจาก Printify ก็เวลาเรามีออเดอร์เนาะ เดี๋ยวคิดว่าถ้าเขาผลิตสินค้าเสร็จแล้วส่งให้เราแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะมีอีเมลแจ้งเตือนมาอีกทีนึงว่าเขาส่งสินค้าให้เราแล้ว แล้วก็มี tracking number ให้เรานะคะ เราก็เอามาใส่ในออเดอร์ของเราเหมือนเดิมเนาะ แจ้งเตือนลูกค้าอีกทีนึงว่าเราส่งสินค้าให้แล้วนะคะ ก็เอาไว้ถ้าทับทิมได้สินค้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวทับทิมจะมารีวิวนะคะว่ามันดีหรือไม่ดียังไง อันนี้ทับทิมสั่งจริงเลยนะเนี่ย ใช้เงินตัวเองสั่ง โอเคเนาะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ